สวัสดีครับ ก็ต่อกันด้วยคลิป นี้นะครับ ก็จะเป็น Review Game ของออมสินนะครับกับโฟท ก็ของออมสินนะครับก็จะมีแต้มต่อนะครับ ให้ออมสินนะครับสามสิบแต้มนะครับ อ่าเราเริ่มมาดูเกมกันเลยครับ ตัวนี้ก็เปิดป้อมนะครับโคบายาชิ นี้ออกมาก็เป็นโจเซกินะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเลือกเดิน สไลด์มุมเนี่ยจะเป็นการเดินที่ช้าไป นี่เราควรเดินจุดที่ใหญ่ๆนะครับเช่นแบบนี้นะครับหรือง่ายๆรูปนี้เราก็เดินตามมาได้นะครับถ้าไม่อยากเล่นรูปที่ซับซ้อนถ้าขาปิดมุม ดำเนี่ยก็สร้างฐานนะครับเน้นอิทธิพลแบบนี้ได้ สำหรับรูปตาม้าเนี่ยถ้าเกิดจะเน้นโครงสร้างด้านล่างเนี่ยอย่างน้อยการกระโดดเนี่ยก็เป็นตาเดินที่ดีกว่านะครับ พอเดินเข้าไปที่มุมด้านซ้ายเนี่ยทำให้ขาวเนี่ยได้ล้อมโครงสร้างทางด้าน บนซ้ายนะครับซึ่งใหญ่กว่า ตรงนี้ ออมสินนะครับเลือกเดินแบบนี้นะครับก็เข้าใจว่าออมสินเนี่ยต้องการที่จะเน้นโครงสร้างตรงกลางกระดานแต่วิธีการเดินที่ถูกต้องนะครับก็จะเดินประมาณเชฟนี้นะครับ หรือแบบนี้ก็โอเคครับ นี่จะเป็นสองตาที่ เล่นกันมากกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับทำไมถึงไม่ควรเล่นแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยเล่นออกมาเนี่ยดำเนี่ยก็ได้กำแพงนะครับ แต่ว่ากำแพงของดำเนี่ยสี่หมากเนี่ยมันถูกลดลมหายใจลงไปเยอะนะครับ ก็เลยแล้วก็ถูกสีขาวเนี่ยฮาเนะออกมากดรูปร่างก่อน ก็เลยเป็นไม่การวิธีการเล่นที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เสร็จแล้วขาวเนี่ยก็ได้ล้อมโครงสร้างด้านซ้ายนะครับ ออมสินก็เดินขึ้นมาลดโครงสร้าง จังหวะนี้เนี่ย ขาวเดินตามม้านะครับก็ควรที่จะเดินป้องกันให้ได้ก่อนนะครับด้วยหมากทะแยงอันนี้พอเลือกเดินที่นี่เนี่ยทำให้สีขาวเนี่ยได้จังหวะในการตัดนะครับ สุดท้ายขาวเข้ามาลอดในโครงสร้างดำได้เนี่ยดำก็เสียหายไปหลายสิบแต้มนะครับ นะครับตรงนี้ออมสินเนี่ยเลือกที่ตัดสินใจที่จะบุกทางด้านซ้ายบนนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีแล้วนะครับที่ต้องลองบุกดูไม่งั้นขาวเนี่ยจะใหญ่มากพอขาวเนี่ยต่อที่นี่นะครับจังหวะนี้เนี่ยดำสามารถเดินรอดได้แล้วนะครับด้วยการต่อลง นะครับก็จะเป็นการลอดแบบนี้แต่พอเดินต่อออกเนี่ยขาวก็ได้ตัด นะครับ แบบนี้ก็เลย ไม่รอดนะครับ พอไม่รอดเนี่ยสุดท้ายจบเกมไปเนี่ย ขาว ก็ชนะนะครับดำก็เลยแต้มไม่พอ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมของโฟร์กันต่อ อันนี้โฟร์เนี่ยเลือกเข้ามาตีมุมซ้ายบนนะครับ ขาวเลือกโจเซกิหนีบ อันนี้สำหรับรูปที่ดำเนี่ย เล่นกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการเดิน ตามม้าครับ แบบนี้ ถ้าเราเลือกกระโดดเนี่ยขาวก็จะได้เดินตามม้ากลับเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ เรามารู้โจเซกิ ตามม้ากันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดขาวรับนะครับ พอจบรูปนี้เนี่ยดำเนี่ยอาจจะ เลือกไปเดินที่อื่นก็ได้นะครับ แบบนี้ หรืออาจจะเดินที่นี่นะครับ คือกลุ่มสามหมากเนี่ยก็สามารถรอดได้ ก็คือมันไม่ได้เป็นกลุ่มอ่อนแอ มันก็มีความ ยากที่แบบขาวเนี่ยจะโจมตีได้นะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดจะเดินรูปร่างที่ทำให้รอดง่ายขึ้นเนี่ยก็มีการเดินที่จุดสามสาม ตรงนี้ถ้าเกิดสีขาวเนี่ยเลือกตัดนะครับ ดำเนี่ยก็จะตัดสวนกลับนะครับ แล้วตรงนี้ถ้าเกิดสีขาวเชื่อมนะครับ ดำก็จะมีตัดแบบนี้ ถ้าขาวกินนะครับ ดำก็เอาคืนด้วยการกินสี่ เม็ดนะครับ ห้าเม็ดเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขาวต้องเชื่อมนะครับ แล้วดำเนี่ยได้เดิน ซึ่งตรงนี้ขั้นบันไดเป็นของดำ แต่นี้รูปหน้าอาจจะมีจุดอ่อนที่การตัดนะครับ ดำก็สามารถเล่นได้ด้วยการอัตลิ ตรงนี้ถ้าเกิดขาวดันฝั่งนี้นะครับ ดำกินเป็นรูปร่างที่ดี ถ้าขาวกินดำสามารถล้อมได้ด้วยการกระโดด ตรงนี้ถ้าเกิดสีขาวเนี่ยเลือกที่จะดันขึ้นนะครับ ดำก็กิน แล้วก็ถ้าเกิดสีขาวเนี่ยเลือกที่จะออกมาแบบนี้นะครับ ดำแรกตรงนี้ไปก่อน ขาวรับ ดำเดิน ปากเสือ ตรงนี้ดำต้อง อ่า ขาวต้องอัตลินะครับ แล้วดำเนี่ยก็ออกมาได้ ถ้าขาวไม่อัตลินะครับ แล้วก็ พยายามเนี่ยจะล้อมดำนะครับ ดำสามารถโจมตีเนี่ยในมุมได้ นะครับ แบบนี้ ซึ่งขาวเนี่ยก็ลมหายใจไม่พอนะครับ ถ้าขาวเนี่ยเลือกที่จะนะครับ ดันหมากขึ้นเนี่ยดำก็จะกลับมา ซ่อมรูปร่างนะครับ ถ้าขาวเลือกกระโดดนะครับดำก็เดินรักษา มุมแบบนี้ได้ วิธีการเล่นที่บ่อยนะครับก็จะมีการตัดนะครับ แบบนี้นะครับซึ่งดำเนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดได้ง่ายๆด้วยการขายนะครับแล้วดำเนี่ยก็จะได้รูปร่างที่ดีนะครับรูปร่างปากเสือ ขาวกินนะครับ กินตรงนี้จะเป็นการเน้นกลางกระดานถ้ากินแบบนี้จะเป็นการ เน้นพื้นที่นะครับต้องกินหนึ่งหมากสำคัญมาก พอกินหนึ่งหมากปุ๊บนะครับดำเนี่ยก็จะได้เดินแบบนี้นะครับ ทำให้ ฐานของดำเนี่ยมั่นคงก็จะออกมาประมาณนี้ ทีนี้ในเกมนะครับโฟร์เนี่ยเลือกเดินแปะ ขาวเนี่ยก็แน่นอนครับก็ต้องปิดนะครับ โฟร์เลือกเดินฮาเนะ ซึ่งตรงนี้ อาจจะเลือกเดินปากเสือได้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดขาวถอยดำต่อ ตรงนี้ดำเนี่ยเป็นรูปร่างที่รอดได้ง่ายนะครับถ้าขาวต่อนะครับดำก็อาจจะสามารถเดินออกมาแบบนี้ได้ นะครับก็โจมตียากเพราะว่าดำเนี่ยสร้างสร้างห้องได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ขาวอาจจะเดินรุนแรงขึ้นด้วยการอัตลิดำอาจจะเลือกอัตลิสวนกลับ แบบนี้ดำก็สามารถสร้างรูปร่างที่รอดได้ได้อยู่ดีนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปที่ยากขึ้นก็จะมีการแนะนำของ เอ ไอ ว่าถ้าขาวตรงนี้ดำสามารถเชื่อมได้ นะครับแล้วก็ตัด นี้ถ้าขาวไม่ยอมให้กิน ดำก็จะสามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับแล้วก็กินในมุมก่อน ทีนี้ในเกมเนี่ยพอโฟร์เลือกเดินฮาเนะนะครับแบบนี้เนี่ยทำให้ขาวเนี่ยได้ล้อมนะครับ นี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าดำเนี่ยได้แต้มในมุมไปแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ถึงสิบแต้มขณะที่ขาวเนี่ยสามารถล้อมดำได้หมดนะครับอันนี้วิธีเล่นแบบนี้ก็เลยไม่ได้เหมาะสำหรับดำนะครับ ตรงนี้เลือกเข้าสามสามเพื่อเดินลอดนะครับแต่ต่อไปเนี่ยตาสำคัญเราควรฮาเนะจากฝั่งที่เขาปิดไม่อยู่นะครับก็คือเดินแบบนี้ ตรงนี้ถ้าเกิดขาวถอยนะครับดำลอดแล้วก็ได้เซนเต้นะครับ ถ้าขาวเลือกเดินที่นี่นะครับก็จะออกมาแบบนี้ เลือกฮาเนะเลยนะครับตัดก่อนให้ขาวมีปัญหานะครับแล้วก็กินเพื่อรอด นะครับขาวก็จะซ่อมรูปร่างแล้วดำก็ได้เซนเต้ ถ้าขาวนะครับตัดให้กิน ด้านในนะครับแบบนี้ อิโจเซกิก็สามารถตัดกินฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับแบบนี้ก็เล่นได้สำหรับดำ ในเกมเนี่ยพอเลือกอันนี้ฝั่งนี้นะครับ ขาวเนี่ยได้ปิดนะครับเราพอดำเชื่อมทันทีนะครับ ขาวก็ได้เชื่อมอันนี้รูปร่างขาวเนี่ยก็แข็งแรงมากๆอีกแล้วนะครับ พอตัดที่นี่ขาวเดินที่นี่ ตรงนี้เนี่ยดำอาจจะ ก็เล่นง่ายๆได้นะครับ แบบนี้ถ้าขาวพยายามจะสร้างโครงสร้างต่อเนี่ย คราวนี้เราก็เข้ามาลดแบบนี้ได้นะครับถ้าขาวพยายามที่จะปิด แล้วก็ลดโครงสร้างแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นวิธีเล่นที่โอเคกว่า นี้พอเลือกเล่นสร้างโครงสร้างแข่งกันแบบนี้นะครับ จังหวะนี้ดำได้กด ขาวกินหนึ่งหมากนะครับ ตาที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็คือกระโดดเข้ามาแบบนี้ แบบนี้เนี่ยทำให้กลุ่มดำเนี่ยแข็งแรงนะครับ ได้ขยายโครงสร้างแล้วก็ป้องกันไม่ให้ขาวเนี่ยได้โครงสร้างที่ใหญ่ ตรงนี้เลือกล้อมมุมทำให้ขาวเนี่ยได้เดินตรงนี้ก่อน แล้วก็สำหรับตรงนี้นะครับ ก็ควรที่จะเชื่อมแบบนี้นะครับ เป็นรูปปากเสือเป็นรูปร่างที่ถูกต้อง แบบนี้ถ้าขาวเดินที่ดำก็สามารถปิดแล้วก็ได้เซนเต้ได้ การเดินแบบนี้นะครับทำให้เสียเปรียบนะครับ เอ็นเกมนะครับ ต้องกลับมารับอีกครั้งหนึ่ง ครับจังหวะนี้พอเข้ามาบุกก็ค่อนข้างจะสายไปแล้ว เพราะว่าสีขาวเนี่ยแข็งแรงสุดๆ สุดท้ายเนี่ยรอดได้ด้วยการกินนะครับสองหมากนะครับ แล้วแต่ขาวเนี่ยก็ยังรักษาโครงสร้างส่วนใหญ่ได้ ตรงนี้ถึงพยายามบุกแต่ว่ารอดได้ยากนะครับเพราะขาวด้านนอกเนี่ยแข็งแรงมากๆ สุดท้ายก็ตายนะครับ แล้วก็มาเดินที่นี่ แต่ว่าจาก แบบนี้นะครับ แต้มของ โฟร์ก็ไม่พอนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบคอมเมนต์เกมไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ